สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ในวันนี้จะมาสรุปผลการฟื้นฟูแบตลูกนี้กันนะ แบตเตอรี่ลูกนี้เป็น FB หนึ่ง เอฟ หนึ่งสามห้า นะครับผมที่ได้ทำการฟื้นฟูไปก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่ได้ทำการปรับกรดนะครับ ชาร์จด้วยกระแสไฟต่ำๆปกตินะ เป็นเวลาประมาณวัน กับอีกหนึ่งคืนนะ แล้วก็มาวัดค่าดูนะ ลูกนี้ไฟหมดมานะ ไฟหมดหม้อมา แล้วก็แผ่นเนี่ยขาว น่าจะเป็น อาการรถไฟรั่ว หรือไม่ก็ ลูกค้าลืมปิดไฟนะ ประมาณนี้ทำให้มีซัลเฟตเกาะแผ่นธาตุอยู่เยอะนะ ลูกค้าชาร์จก็ไม่เก็บไฟ ชาร์จด้วยเครื่องปกติทั่วไปนะ ชาร์จแล้วก็ไฟไม่เก็บนะ ทางผมได้ทำการฟื้นฟูนะ เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เรามาดูค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดดูว่าค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ หลังจากที่เราทำแล้วนะ นะ นะประมาณครึ่งหนึ่งนะ ลูกนี้เติมน้ำกลั่นชาร์จนะ น้ำน้ำเนี่ยแห้งมาเกือบติดแผ่นนะ ค่าความถ่วงจำเพาะถือว่าได้นะ ลูกนี้ถอดเครื่องชาร์จไว้ประมาณนะหนึ่งคืนนะ ถอดตั้งแต่เมื่อวานนะ แต่ว่า แบตเตอรี่ยังมีอุณหภูมิอยู่นะ แต่ไม่สูงนะ ก็ต้องทิ้งไว้ให้แบตเตอรี่เนี่ย มีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง แล้วก็แล้วก็ทำการวัดค่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดนะ จึงจะได้ค่าที่ถูกต้อง อันนี้คือเป็นความรู้นะ ไม่ใช่ว่าพอพอถอดเครื่องชาร์จปุ๊บวัดเลย อันนี้ไม่ได้นะ ค่าความถ่วงจำเพาะจะไม่ถูกนะ เพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้นะ ทีนี้เรามาดูค่า ซี ซี เอ นะ ผมหวังว่าถ้าเกิน สี่ร้อย เนี่ยถือว่าได้นะ นะ ค่า ซี ซี เอ เนี่ย ถ้าถ้าได้สักประมาณ สี่ร้อย ผมก็พอละนะ เดี๋ยว calibrate เครื่องให้ได้ตรงกับความจุของแบต ก็คือ แปดสิบห้า แอมป์นะ กดผิด สี่ร้อยสามสิบสาม ซี ซี เอ ค่าโอห์มอยู่ที่ หกจุดสี่ห้า ค่าโวลต์ก็ไม่สูงนะ อยู่ที่ สิบสองจุดแปดสี่ นะ เดี๋ยวผมจะ calibrate ใหม่นะ calibrate ให้ตรงนะ การ calibrate เครื่องเนี่ยก็คือจะให้เนี่ยเขาเป็นการเซตแบตเตอรี่ แอมป์อาว หรือว่าเป็นการตั้งค่าความจุของแบตเตอรี่เนี่ย ให้ตรงกับเครื่อง เพราะเครื่องเขาจะมี range ในการวัดนะ ตรงนี้บางทีถ้าเกิดว่าเรารีบกดเนี่ย แล้วเราวัดเนี่ยค่าที่ออกมาเนี่ยมันตรง แต่ว่ามันจะไม่สามารถประเมินได้ว่าแบตเตอรี่ลูกนั้นดีหรือไม่ดีนะ การที่เราป้อนค่าตัวนี้ทำให้เครื่องเนี่ยเขาสามารถรู้ว่า range ของแบตเตอรี่เท่านี้ค่า ซี ซี เอ ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเครื่องเขาจะประเมินออกมาเป็น ผลสรุปว่า อ่า อย่างเงี้ย Suggest Replace เนี่ยที่ที่เขาประเมินเนี่ยคือตัวเนี้ยมันไม่มันไม่ได้นะเขาอาจจะมีค่าอ้างอิงของ ตารางเขาอยู่นะ แต่เราดูแค่ตรงไหน เราดูแค่ ซี ซี เอ ตัวนี้ กับค่าโอห์มที่เราดูหลักๆสองตัวนี้ ค่าโวลต์เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ ถ้ายังได้อยู่ สิบสอง กลางๆเนี่ย สิบสองจุดแปดสี่ สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดห้า เนี่ยได้นะ เดี๋ยวเราจะมา test นะ test โหลดนะสำคัญเลยคือการ test โหลดนะ จะต้อง ไม่ตกนะ คือต่อให้ ซี ซี เอ เทพ ต่อให้ค่าโวลต์เนี่ยโอเค ค่า R เนี่ยได้ แต่การ test load เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนะ การ test load เนี่ยสำคัญนะ ผมใช้เครื่อง test load ปกตินะ เครื่อง test load ธรรมดานะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า test แล้วจะผ่านไหมนะ test เสร็จก็ต้อง recharge กลับนะ เพราะว่าเป็นการดึงกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะ ค่อนข้างสูง นะ สูงอยู่แล้วนะ นะ โอเค นะ ให้ดูกันชัดๆ ตอนนี้โวลต์ก็อยู่ประมาณเกือบแตะสิบสามนะ เกือบแตะสิบสามนะ ทีนี้เราจะมากด หนึ่ง สอง สาม อ่า ไม่ร่วงนะครับ เริ่มร้อนแล้ว นี่ อ่า โอเคนะครับ อีกครั้ง ก็ยังได้อยู่นะครับ ลวดแดงแล้ว เห็นไหม อ่า โอเคนะครับ อีกครั้งนะครับ ยังอยู่ในโซนสีเขียวเกือบแตะเหลืองนะครับ นี่ลวดแดงถือแทบไม่ได้แล้วร้อน นะ ก็ประมาณนี้นะ หลายคนที่เคยทำการ test load นะ ก็คือพอ test เสร็จปุ๊บ แล้ววัดค่าเนี่ย ซี ซี เอ กลับเด้งขึ้นมานะ อันนั้นไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยถูกกระตุ้นโดยการ discharge นะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีผลทำให้ ค่า ซี ซี เอ เนี่ยพุ่งขึ้นมาได้นะ อันนี้คือเคยเจอเหมือนกันนะ พอตอนวัดเนี่ย ซี ซี เอ ไม่เท่าไหร่ แต่พอ test load ปุ๊บ มาวัดเนี่ย ซี ซี เอ กลับเพิ่มนะ มีสมาชิกอยู่ในกลุ่ม ส่งมาให้ดูนะ ก่อนทำประมาณ สามร้อย นิดๆ พอ test load แล้วค่า ซี ซี เอ เด้งขึ้นไปอีกนะ แต่คงเด้งไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่เด้งแน่นอนนะ นะ เห็นไหม ค่าโอห์มก็ลงนะ ค่า ซี ซี เอ ก็ประมาณนี้นี่ แต่โวลต์ลงแน่ๆ โวลต์ลงแน่นอนนะ ทีนี้เราจะลอง test load ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ กดสักประมาณ สี่ห้า วิก็พอนะ เดี๋ยวจะ recharge กลับแล้วก็ ปล่อยงานได้นะ ตัวนี้ปล่อยงานได้แล้วนะ อ่า โอเคนะครับ อุ้ยร้อน <laughs> ลืมมันร้อน <laughs> จับแล้วสะดุ้งเลยเหมือนไก่ย่างเลย โอ้โห อ่ะ โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม แอะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ โอเคนะครับ อ่า โอเค สตาร์ทอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โชว์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า โอ้ แดงเลยเห็นไหม นี่ ต้องผ่านบททดสอบประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็ แบตที่ทำขายมือสองจะต้อง test ประมาณนี้นะ test load สักสองรอบนะ แล้วก็ วัดค่า ซี ซี เอ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำการ recharge กลับเหมือนเดิมนะ เพื่อให้แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะ นี่กลิ่นเนี่ยออกมาเลยนะ ดูนะครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง เห็นไหม สิบสองจุดสี่หก คือค่าโวลต์เนี่ยลงไปนะค่าโอห์มก็ลงไปอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปดศูนย์ นะ มันก็จริงอย่างที่เขาว่าแหละ คือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ ผิดปกติหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะ ก็คือรอ test load เนี่ย ค่า ซี ซี เอ เนี่ยจะกลับมานะ ถ้าแบตเตอรี่ดีจริงไม่ร่วงนะ test แล้วผ่านยังไงก็ขายได้ครับ ไม่เสียชื่อแน่นอน โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปการฟื้นฟูแบตเตอรี่ลูกนี้ เอฟ หนึ่ง สาม ห้า เอฟ บี นะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ สรุปผลคือขายได้ผ่านนะ ฉลุย เดี๋ยวจะหาแบตเตอรี่ลูกอื่นมาฟื้นฟู แล้วก็จะมาทำคลิปสอนกันต่อนะ ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ